นานมาแล้วในดินแดนภารตะนางเรณุกา สตรีผู้เปี่ยมด้วยศรัทธา เป็นภรรยาของฤๅษีชมทัค และเป็นมารดาของพระ Parashurama หนึ่งในอวตารแห่งพระวิษณุ แต่ชะตาของนางกลับพลิกผัน โดยเหตุการณ์ที่ไม่มีผู้ใดคาดคิด
เรณุกา เจ้าคือภรรยาผู้ซื่อสัตย์และภักดีจิตใจของเจ้าบริสุทธิ์นัก จนสามารถตักน้ำได้โดยไม่ต้องพึ่งภาชนะขอให้เจ้าจงรักษาความบริสุทธิ์นี้ตลอดไป
ข้าแต่สามีข้าจะรักษาศรัทธานี้ด้วยชีวิตของข้า
วันหนึ่งนางเรณุกามองเห็นเจ้าชายรูปงามกำลังเล่นน้ำอยู่ในแม่น้ำจิตใจของนางพลันหวั่นไหวแม้เพียงเสี้ยววินาทีความศรัทธาของนางก็แปรเปลี่ยนไปพลังแห่งตบะของนางพลันอ่อนลงใบไม้ที่นางใช้ตักน้ำหลุดมือน้ำร่วงลงสู่พื้น
เรณุกา จิตเจ้าหวั่นไหว เจ้าทำให้พลังของเจ้าหายไปนี่คือความผิดบาป
ข้าเสียใจข้าเพียงแต่จิตของข้าอ่อนแอไปชั่วขณะ ขอท่านโปรดยกโทษให้ข้าด้วยเถิด
โอ้บุตรของข้าจงตัดศีรษะของมารดาเพื่อชำระบาปของนาง เดี๋ยวนี้
พี่ชายทั้งสี่ปฏิเสธด้วยความรักที่มีต่อมารดา
ถ้าพวกเจ้าไม่ทำเช่นนั้น Parashurama เจ้าจงทำแทนพวกมัน
ข้าขอน้อมรับคำสั่งแห่งบิดา
Parashurama ชักขวานศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา และตัดศีรษะของนางเรณุกา ฤๅษีชมทักพอใจในความเชื่อฟังของบุตรจึงให้พร Parashurama
เจ้าทำตามคำสั่งของข้าอย่างเคร่งครัดเจ้าสมควรได้รับพรขอพรใดก็ได้จงเกื้อนเอ่ยมาเถิด
ข้าขอให้มารดาของข้าฟื้นคืนชีพ และขอให้พี่ชายของข้ากลับเป็นเช่นเดิม
ฤๅษีชมทักประทานพรนางเรณุกาฟื้นขึ้นมา น้ำตาแห่งความปีติ ไหลริน
ลูกของข้า Parashurama เจ้าเป็นบุตรที่แท้จริงของข้า
วัดของนางเรณุกา ซึ่งมีผู้คนบูชานางในฐานะเทพีแห่งความศรัทธา และความอดทนแม้นางเรณุกา จะผ่านการทดสอบอันเจ็บปวด แต่นางกลับได้รับการยกย่องให้เป็นเทพีแห่งศรัทธาบูชากันในดินแดนภารตะตราบจนทุกวันนี้